เคยไปถามไหมครับว่าเวลาที่เราต้องไปสีทาบ้านเนี่ยเอ้ยสีรองพื้นกับสีจริงเนี่ยจำเป็นต้องเป็นยี่ห้อเดียวกันไหมคือเราไปถึงที่แบบพนักงานขายสีเขาจะแนะนำว่าพี่ไม่ได้นะคือต้องซื้อเลือกยี่ห้อเดียวไม่งั้นเดี๋ยวมีปัญหานู่นนี่นั่นบลาบลาไอเราก็แบบกลัว <laughs> อ่ะโอเคยี่ห้อเดียวก็ยี่ห้อเดียวจริงๆแล้วมันมีหลักการอย่างนี้ครับต้องบอกว่า ไม่จำเป็นต้องยี่ห้อเดียวกันครับแต่ต้องเป็นระบบสีที่เข้ากันได้คืออย่างนี้ฮะระบบคืออะไรอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปในคลิปที่แล้วนะฮะว่าตัว binder มันเนี่ยคือตัวสารที่มันเป็นสารประสานนะฮะนะพวกเรซินต่างๆเนี่ยบางครั้งมันต้องรู้ว่ามันเป็นเรซิน pure อะคริลิก 100% ไหมนะฮะคือสมมติถ้าเกิดว่ามัน pure อะคริลิกนะฮะระหว่างรองพื้นเกรดดีๆเนี่ยนะครับกับพวก สีเนี่ยมันก็สามารถข้ามยี่ห้อกันได้ฮะเพราะเนื้อวัตถุดิบเนี่ยมันเป็นเหมือนกันแต่ถ้าเกิดว่ารองพื้นมันไม่ใช่อะคริลิกอ่ะมันเป็นอังกฤษอ่ะซึ่งอังกฤษเนี่ยมันเป็นคนละตัวว่าเคมีมันคนละตัวกันนะการที่ผสมด้วยกันเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เข้ากันนะฮะในระยะยาวเนี่ยมันอาจจะเกิดบวมเกิดลอกได้ก็คือว่าตัวเคมีที่เป็นตัวประสานเนี่ยมันคนละตัวกันเห็นไหมมันก็ทำให้ไอตัวสีรองพื้นกับสีจริงเนี่ยมันก็กลายเป็นคนละ layer กันมันไม่เข้ากันนะฮะอันนี้อันที่หนึ่งต้องดูแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อความสบายใจนะจะใช้สียี่ห้อเดียวกันอันนี้มันก็ง่ายไงคือยี่ห้อที่เขาคิดสีรองพื้นมาเขาก็มักจะคิดสูตรสีที่มามันเข้ากันได้อยู่แล้วแต่ถ้าใช้ต่างยี่ห้อกันคุณจะต้องเช็คอะไรบ้างนะอันดับแรกนะชนิดของเรซินครับว่าเป็นอะคริลิกไหมหรือเป็นอัลคริดหรือว่าเป็น pure อะคริลิกพวกนี้นะฮะอันที่2เลยก็คือตัวทำละลายจะเป็นสูตรน้ำหรือสูตรทินเนอร์อันนี้เอาให้ชัดนะฮะอันที่3เลยก็คือค่าความเป็นด่างเป็นกรดนะครับเพราะว่าสีรองพื้นเนี่ยบางทีปูนเนี่ยนะมันมีความเป็นด่างสูงนะฮะดังนั้นเองเราต้องดูว่าสีเนี่ยมันใช่ชนิดอย่างที่ มันผลิตมาเพื่อปูนใหม่ปูนที่มันเพิ่งทาเสร็จใหม่ๆไหมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือผมว่าถ้าลองได้นะอาจจะลองดูพื้นที่เล็กๆดูก่อนผมคิดว่าก็อาจจะต้องเช็คประมาณนี้นะครับดังนั้นตามประสบการณ์ผมนะฮะก็คือคิดว่าเพื่อความสบายใจนะถ้าไม่ได้ยากลำบากอะไรก็ใช้ยี่ห้อเดียวนะครับแต่ถ้ามันจำเป็นนะคือเราไม่รู้ว่าของเก่ามันเป็นอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะเปลี่ยนมือมาก็แล้วกันก็ไม่ได้ซีเรียสนะฮะแต่ต้องพยายามดูหาให้เจอนะครับว่าของเก่าเนี่ยตัวเรซินเนี่ยมันเป็นอะไรนะฮะเพื่อที่จะซื้อยี่ห้อใหม่แล้วให้มันเข้ากันประมาณนี้นะครับ